สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Popklin นะคะจะมาเล่าเรื่องผีนะคะ เรื่องผี เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงจากประสบการณ์จริงของคุณยายของฉันนะคะ ต้องเท้าไปความไปถึงสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนบ้านคุณยายอยู่คลองสิบเก้านะคะ ก็จะเป็นแต่ทุ่งนานะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้เยอะแยะนะคะ สมัยก่อนมันจะเป็นป่านะคะ ก็ไม่ค่อยเจริญแบบเดี๋ยวนี้นะคะ สมัยก่อนนั้นเขากล่าวไว้ว่าผีกระสือนะคะ มีจริงนะคะ เพราะว่าเขาคุณยายของฉันนะคะ เขาเห็นมากับตาเลยนะคะ ว่ามันลอยมานะคะ มันลอยเป็นไฟแดงๆดวงกลมๆนะคะ ก็ลอยมาจะไม่เห็นหน้านะคะ จะมีแต่ดวงไฟนะคะ ซึ่งเป็นดวงไฟสีแดงวาบ แดงวาบ แดงวาบลอยมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ไป ไปเอาหนามพุทรามา จะมาสะ เพื่อจะไม่ให้ผีกระสือนะคะ มุดเข้าใต้เรือนนะคะ แล้วจะไม่ให้ผีกระสือนะคะเข้าไปในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าผีกระสือเข้าไปในห้องน้ำนะคะ มันจะสกปรกนะคะ เพราะมันอ่ะจะไปกินอุจจาระนะคะ แล้วมันจะป้ายไว้นะคะ มันจะป้ายไว้เต็มห้องน้ำเลย แล้วคุณยายของฉันนะคะ ก็เลยบอกว่าเราต้องเอาหนามพุทรานะ หนามไผ่ หนามอะไรก็ได้ สมัยก่อนจะมีต้นไม้แบบว่าหาได้ง่ายนะคะ ก็จะเอามาสะสะสะไว้นะคะ ผีกระสือมันก็จะไม่เข้ามานะคะ เพราะมันกลัวนะคะ มันมีแต่ไส้ดวงไฟนะคะ มันกลัวว่ามันจะมาเกี่ยวกับหนามนะคะ มันก็เลยจะไม่เข้านะคะ ซึ่งคุณยายบอกไว้ว่ามันมีจริงนะคะ แต่สมัยนี้เราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอ แต่คุณยายเคยเจอนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของผีหมานะคะ เขาบอกว่าผีหมามันจะเป็นแบบหมาตัวใหญ่ๆนะคะ มันจะเป็นแบบตาแดงเลยนะคะ ผีหมานะคะ มันตามันแดงแล้วก็มันจะเป็นดวงไฟ ตัวมันอะเป็นไฟนะคะ ตัวมันจะแดง ตามันก็แดง ตอนนั้นนะคะ คุณยายของฉันนะคะ ก็ตัวเล็กๆอยู่นะคะ เป็นเด็กนะคะ ก็ไปเก็บตำลึงนะคะ ไปเก็บตำลึงใน ในคลองนะคะ ก็ เดินสะพานไปนะคะ แล้วก็กำลังเก็บตำลึงนะคะ แล้วหันหลังกลับมานะคะ ก็มาเจอกับผีหมานะคะ ผีหมามันก็ตาแดงใสนะคะ แล้วมันก็วิ่งเข้ามานะคะ วิ่งเข้ามาชนคุณยายของฉันนะคะ แล้วมันก็ตัวแดงวืบเข้ามาเลยนะคะ แล้วคุณยายเขาก็วิ่งหนีเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ยังเด็กๆนะคะ เขาก็วิ่งวิ่งไวนะคะ เขาก็วิ่งหนีมาได้นะคะ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ก็เขาก็ไม่กล้าไปเก็บตำลึงอีกเลยนะคะ เพราะเขากลัวจะเจอผีหมานะคะ ตอนนั้นคุณยายเขาจะอยู่ใกล้ๆวัดภาษีนะคะ วัดภาษีสมัยก่อนนะคะ ก็ผีเยอะนะคะ เขาว่ามีผีเยอะ อ่า สมัยนี้มันก็เจริญมาเยอะแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าใครอะเคยผ่านแถววัดนั้นแล้วจะเจอกันหรือเปล่า ก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องผีเปรตลอยน้ำมานะคะ ก็ตอนนั้นคุณยายนะคะ เขาก็ออกไปหาปลาพายเรือไปนะคะ แล้วเขาก็เห็นเป็นแบบอะไรเหมือนลูกตาลนะคะ เขาก็เลยพายเรือเข้าไปนะคะ จะไปจับปั๊บกลายเป็นหัวผีเปรตนะคะ มันก็มีผมแบบว่าลักษณะเหมือนลูกตาลนะคะ ผมมันจะทุยๆ เขาคิดว่าเป็นลูกตาล เขาก็เลยพายเข้าไป พอพายเข้าไปนะคะ กลายเป็นผีเปรตนะคะ เป็นหัวผีเปรตนะคะ เขาก็เลยเอ่ออ่านคาถานะคะ ไล่ผีนะคะ แล้วเขาก็เลยอ่าพายเรือหนีมานะคะ แต่คุณยายเขาเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะคะ เขาก็เลยมักที่จะเจอผีตลอดนะคะ ขอแถมอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องผีลูกกอกนะคะ ก็เอ่อเพื่อนของคุณยายนะคะ เขาก็จะเลี้ยงลูกกอกไว้นะคะ เพราะว่าเขาคลอดลูกออกมานะคะ แล้วลูกเขาอ่ะก็เสียชีวิตไปนะคะ เหมือนว่าแท้งลูกนะคะ แล้วก็เลยเป็นแบบออกมาเป็นแบบเด็กตัวเล็กๆนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าลูกกอกนะคะ แล้วเขาก็เอาเด็กที่แท้งเนี่ยนะคะ เอามาเอามาบูชาไว้นะคะ แล้วก็ใส่พานนะคะ ไว้บนบนขื่อบนบ้านนะคะ แล้วพอมีคนเข้ามาใกล้บ้านนะคะ ลูกกอกเนี่ยนะคะ ก็จะหยิบหินนะคะปาใส่คนที่เข้ามาในบริเวณบ้านเลยนะคะ ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะคะ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาเจอจริงๆนะคะ แล้ว ลูกกอกนะคะ ก็จะร้องนะคะ หิวนมนะคะ จะร้องแบบเหมือนเด็กเลยนะคะ แล้วพอตอนกลางคืนนะคะ เขาก็จะ ลุกขึ้นมาเอานมให้ลูกกอกกินนะคะ แล้วเขาก็จะ ซื้อผลไม้นะคะ มาเซ่นไหว้ลูกกอกนะคะ ทุกวันนะคะ แล้วลูกกอกเนี่ยนะคะ ก็จะคอยเฝ้าบ้านนะคะ ก็จะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นเลยนะคะ เพราะว่าลูกกอกนะคะ จะเอาหินปาตลอดเลยนะคะ ก็ถ้าใครเข้ามาก็จะออกมาหลอกนะคะ สมัยก่อนเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะทำให้เป็นลูกกอกได้จริงๆนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะมีจริงอยู่หรือเปล่า แต่เขาเล่ามาแบบนี้นะคะ ขอเล่าอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องผีกระสือนะคะ ก็คุณยายบอกว่าถ้าเรานะคะ มีฉลอมนะคะ เรา ก็เอาไปครอบผีกระสือนะคะ ถ้าเราจับผีกระสือได้นะคะ แล้วเราก็ขอหมวกแดงจากผีกระสือนะคะ แล้วสามารถที่จะหายตัวได้นะคะ เขาเล่ามาแบบนั้นนะคะ ผีกระสือนะคะ มันจะมีหมวกแดงนะคะ ทำให้เราหายตัวได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เคยได้ยินมานะคะ ก็ออกจะมหัศจรรย์นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่นะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะรวบรวมนะคะ สิ่งมหัศจรรย์นะคะ ที่เราเคยได้ยินมานะคะ จากรุ่นปู่ย่าตายายเล่าเล่าสืบทอดกันมานะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องทรัพย์ในดินนะคะ ก็สมัยก่อนนะคะ เขาบอกว่า อ่าภูเขาไฟแดงนะคะ มันจะมีถ้ำนะคะ จะมีถ้ำอยู่ แล้วในถ้ำนะคะ จะมีทองนะคะ ซึ่งเยอะแยะแยะมากมายนะคะ ก็ ถ้าใครนะคะ อยากจะได้ทรัพย์นั้นนะคะ ก็ต้องตายนะคะ ต้องตายเป็นผีเฝ้าอยู่ในนั้นเลยนะคะ ก็เขาก็มีคนแบบว่าอยากจะได้นะคะ ก็ไป กลางคืนนะคะ ก็ออกไปแบบว่า ไปส่องหา อาทองนี่นะคะ ในถ้ำนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงนะคะ ว่าไหทองอ่ะ มันเลื่อนหนีนะคะ มันจะเลื่อนหนีดังคลื่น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 เลยนะคะ เอ่อ มันเลื่อนหนีได้นะคะ ถ้ามันไม่อยากให้เราอ่ะได้ ทองของเขานะคะ เขาก็จะเอาทองเลื่อนหนีนะคะ ก็ถ้าคนไหนนะคะที่ไป ขุดทองเขาโดยที่เจ้าของ คนที่เขาเฝ้าทรัพย์อยู่เขาไม่ยอมนะคะ คนนั้นก็ก็จะตายนะคะ สิ่งของนะคะที่ไม่ใช่สิ่งของเรานะคะ เราก็อย่าไปอยากได้เลยนะคะ ถึงเราจะรู้ว่ามันมีฝังอยู่ในดิน แต่มันก็ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเรานะคะ เราก็ไม่สมควรที่จะอยากได้สิ่งของเหล่านั้นมานะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องทางผ่านทหารนะคะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาก็ได้ไปอยู่ในป่านะคะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้นะคะว่าที่ตรงนี้นะคะ คือเคยเป็นแบบ อ่า ค่ายทหารเก่านะคะ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ตามปกตินะคะ แต่เวลาที่นอนนะคะ จะรู้สึกว่าเหมือนมีคนนะคะ เดินรอบๆ อ่า กระต๊อบนะคะ จะรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินรอบกระต๊อบทุกคืนทุกคืนเลยนะคะ ก็ทำให้เธอนะคะ นอนหลับไปนะคะ แล้วก็ฝันว่ามีทหารนะคะ บอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ของเขา เขาต้องการที่จะผ่าน ทำไมถึงมาทำประตูปิด อ่า ทางผ่านของเขานะคะ ก็ทำให้เธอนะคะ ตกใจตื่นมานะคะ ก็พอเช้ามานะคะ ก็มีแม่ของ อ่า ทางที่เป็นเจ้าของที่นะคะ เขาก็ได้นำไก่นะคะ มาทำพิธีนะคะ ทำพิธี ทำพิธี อ่า เปิดทางนะคะ เขาบอกว่าเขาฝันเหมือนกันนะคะ ว่ามีทหารนะคะ มาบอกว่าเขาต้องการผ่านที่ตรงนี้ ให้ทำพิธีให้เขาผ่าน ถ้าไม่ทำให้เขาผ่านนะคะ เขาจะไม่ให้ใครที่จะมาอยู่ตรงนี้จะอยู่ได้นะคะ จะทำไม่ให้อยู่ได้เลย เพราะมันเป็นที่ของเขาผ่าน และอยู่ดีๆนะคะ ก็มาทำประตูปิดเขา เขาผ่านไม่ได้นะคะ ก็เขาก็เลยนำของนะคะ มาทำพิธีนะคะ ก็เรื่องราวก็ผ่านไปนะคะ ก็เธอก็ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างดีแล้วก็ อ่า ร่ำรวยขึ้นนะคะ ก็สิ่งมหัศจรรย์นะคะ ก็คือความฝันนะคะ ที่มันเหมือนกัน อ่า ฝันคืนเดียวกัน แล้วก็ฝันเหมือนกันว่ามีทหารมาบอกนะคะ
จบค่ะ ไว้เรามีเรื่องอะไรแปลกๆแล้วเราจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ